สวัสดีครับ นะฮะ กลับมาพบกัน ตอนเช้าในนัด หลังจากที่ปิดฤดูกาล นะครับ ก็ เมื่อคืนเป็นไงกันบ้างครับ ก่อนอื่นเลยขอแสดงความยินดีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับ ที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก นะครับ สี่สมัย ติดต่อกัน นะครับ เป็นทีมแรกจาก เกาะอังกฤษนะครับ สร้างตำนาน บทใหม่นะครับ บันทึกพงศาวดารไว้ว่า ในปีคริสตศักราช สองพัน ยี่สิบสี่ นะครับ หรือในช่วงนี้นะครับ เขาเป็น โค้ชทีม นะครับ เป็นทีมที่สร้างความสำเร็จได้เยอะแยะมากมาย ยินดีกับแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้หนูว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกำลังเดินหน้าสร้าง สร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็แฟนฟุตบอล เมื่อคืนอาร์เซนอลเราก็คงจะได้เห็นอยู่ว่า คืออาร์เซนอลน่าจะเกรงน่าดูนะครับ กว่าจะกลับมาชนะได้เนี่ย มันก็ <coughs> โดนขึ้นนำไปก่อนด้วย นะครับ แล้วก็มาตีเสมอ แล้วก็มาแซงชนะนะครับ คือ เมื่อวานนี้มันบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างว่า ทั้งตัวอาร์เซนอลเองนะครับ ก็ ก็ ก็เกรง นะครับ แล้วก็ แมนซิตี้ก็ไม่สามารถมีอะไรทำอะไรเขาได้ เพราะว่า เขาสามารถ เอ่อ ทำเป้า นะครับ ทำยอด ถ้าเป็นนักธุรกิจก็คือทำยอดทำเป้าได้ตามสำเร็จนะครับ เอ่อ ด้วยการ นะครับ เปิดบ้านถล่ม เวสต์แฮมไป สามหนึ่ง นะครับ ท้ายๆเหมือนจะมี สามสอง แต่ว่าโดนยึดคืน หนูก็ไม่ได้ ไม่ได้ดูเกมนะ ต้องยอมรับว่าเมื่อวานนี้หนูดูเกมของ เอ่อ การอำลาเจอร์เก้นคล็อปป์ซะมากกว่า นะครับ เอ่อ ยินดีกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้และแฟนๆแมนซิตี้ทุกหมู่เหล่านะครับ ตอนนี้ก็เหลือ เหลือหนึ่ง หนึ่งรายการที่แมนซิตี้จะต้องลงทำศึก ทับห้ามหั่น ฟุตบอลที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนั่นคือ เอฟ เอ คัพกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เป็น แมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับ ในถ้วย เอฟ เอ คัพนะครับ ก็ เกิดขึ้นอีกครั้ง นะครับ ก็ ก็ต่างก็หวังอะหนู หนูคิดว่าคือจะพูดว่าแฟนแมนยูไม่หวังอะเป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะ แต่แฟนแมนยูส่วนใหญ่เขาก็ออกตัวว่าเฮ้ยแพ้อยู่แล้ว แพ้อยู่แล้ว แพ้อยู่แล้ว ก็เหมือน ก็เหมือน ก็เหมือนอย่างเมื่อคืนอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างเมื่อคืนที่หลายๆคนหนูก็เชียร์อาร์เซนอลนะฮะ อยากให้ได้แชมป์ แต่แฟนอาร์เซนอลเขาก็รู้แหละเขาก็บอกมันยากอะที่จะให้แมนซิตี้ในแพ้ในบ้านหรือเสมอในบ้านตัวเองมันยากมากนะครับแล้วก็ด้วยตามสถิติที่เคยทำมาเนี่ยแมนซิตี้เขาไม่เคยพลาดถ้าตกอยู่ในสถานการณ์คับขันแบบเนี้ยเขาพลาดยาก นะครับ ยินดีกับแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วย ทีนี้ก็มาถึง รวมทีมใหญ่ๆเลยแล้วกันนะนะ ก็จะเป็นเชลซีนะครับเมื่อคืนก็ชนะได้นะครับตอนนี้อันดับอันดับคะแนนนะครับ สรุปอย่างอย่างเป็นทางการแล้วเพราะว่า มันจบแล้วนะครับ อาร์เซนอลนะครับ ได้อันดับสองนะครับมีเก้าสิบแปดแต้ม นะฮะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คว้าแชมป์ไปเก้าสิบเอ็ดแต้ม การเป็นรองแชมป์ที่สองแต้มแล้วก็ต้อง ห้ำหั่นแย่งชิงกันถึงนัดสุดท้าย อยากจะบอกแฟนอาร์เซนอลว่า แฟนลิเวอร์พูลเคยโดนมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งครั้ง นะครับ ที่สามก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับแปดสิบสองแต้มนะครับที่สี่แอสตันวิลล่านะครับสี่ทีมนี้ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า นะครับที่ห้าท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับกลับมา มีแต้มได้นะครับบุกไปถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ ที่หกก็เชลซีนะฮะที่เจ็ด ก็นิวคาสเซิล นะครับ แล้วก็เอ่อ ที่แปดนะครับคือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับก็ หนูว่าน่าจะเป็นประวัติศาสตร์ หน้าใหม่นะ ที่ในยุคพรีเมียร์ลีกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย จบอันดับแปด น่าจะมากกว่ายุคเดวิดมอย แล้วการติดลบหนึ่งประตูหนูว่าก็น่าจะเป็นสถิติใหม่ ก็ยินดีกับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในในในฤดูกาลนี้ได้สร้างสถิติเยอะแยะมากมาย นะครับ แล้วก็พูดถึงยินดีกับแฟนเชลซีด้วยนะครับสุดท้ายก็มาทันนะฮะได้กลับไปเล่นทั่วยุโรปนะครับแฟนสเปอร์แฟนแอสตันวิลล่า นะครับ ก็สามทีมที่ตกชั้นนะครับอย่างที่หนูบอกไปแล้วนะครับ นะก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเบอร์ลี่แล้วก็ลูตันทาวน์ไม่มีอะไรพลิกผันนะครับ <coughs> ทีนี้จะมาพูดถึงสถานการณ์ว่า อาร์เซนอลนะครับก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับแฟนๆอาร์เซนอลในฤดูกาลถัดไปเพราะว่า คุณทำดีแล้วนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับลิเวอร์พูลเคยทำดีกว่านี้แต่ยังดีไม่พอ เข้าใจนะหนูเข้าใจหัวอกนะ ไม่ใช่จะมาแบบพูดทับถมเย้ยหยันหรือเยาะเย้ยกัน หนูเข้าใจความรู้สึกของแฟนๆอาร์เซนอลครับ นะฮะก็ก็เป็นกำลังใจให้แล้วหนูเชื่อเชื่อว่าฤดูกาลหน้ามันน่าจะมีความเมามันเกิดขึ้นกับการที่อาร์เซนอลนะครับจะเปลี่ยนมือกับลิเวอร์พูลขึ้นไปเป็นผู้ท้าชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมถึงเชลซี หนูมองว่าฤดูกาลหน้า นะครับเชลซีอาร์เซนอลน่าจะอันตรายและที่สำคัญคือลอนดอนดาร์บี้แมตช์น่าจะไฟแลบ เพราะว่าหนูว่าตอนนี้เชลซีเริ่มเริ่มดึงศักยภาพนักเตะออกมาแล้วก็ยกระดับทีมของตัวเองเนี่ย ขึ้นขึ้นมาตอนท้ายฤดูกาลนี่มันเห็นได้ชัดเลยว่า สามารถมันไม่มีคำว่าป้อแป้ป้อแป้หรือแบบ สมกึกสมกักเกือบชนะดันแพ้อะไรเงี้ยไม่มีแล้วนะฮะก็ก็ค่อนข้างชัวร์นะครับ นะฮะสี่ห้านัดสุดท้ายของของเชลซีนี่คือคือบอกเลยว่าผลงานดีมากนะครับ มาอย่างหนึ่งนะครับที่ที่ อยากจะ เล่าให้ฟัง นะครับว่า เดี๋ยวต้องบอกทุกคนก่อนว่าอ่าคลิปวันนี้อาจจะไม่ได้มีภาพบรรยากาศ ของของการเลี้ยงปิด ฉากอำลาคล็อปนะครับเดี๋ยวหนูจะทำเป็น อี พี อี พี หนึ่งเพราะว่าอยากจะได้ อยากจะได้ข้อความจากพี่ๆที่หนูรู้จักนะครับ มามาลงด้วยนะครับทุกคนจะได้เห็นว่าเฮ้ยแฟนลิเวอร์พูลแฟนแมนยูเขารู้สึกกันอย่างไรนะครับ คนที่เขาดูบอลแล้วเขาให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ยเขารู้สึกกันยังไงนะครับเดี๋ยวจะทำเป็น อี พี อี พี หนึ่งเลยนะครับวันนี้ก็เลยมาพูดถึง เมื่อคืนก็ได้ไปไปไปพบปะนะฮะทุกๆคน นะไปในรายการ Soccer Party ขยี้บอลสด นะครับของทางสยามสปอร์ตนะครับจัดขึ้นที่ร้าน Fall in Love นะครับ บรรยากาศ นะฮะดีมากนะครับ มันจะ มันก็ ตอนแรกอะมันมันมันจะดีอยู่แล้วอะบรรยากาศคือเขาพยายามทำให้เหมือนเป็นที่แอนฟิลด์อะคือเด็กลิเวอร์พูลไปทุกคนเลยคนแน่นมากนะครับขอบคุณทุกๆคนที่ไปไปร่วมกันเมื่อคืนนี้ คนแน่นมากแต่พอฝนตกเท่านั้นแหละนะฮะ จากบรรยากาศกลิ่นอายแอนฟิลด์กลายเป็นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะมีน้ำตกลงมา แล้วคิดว่าเอ้ยนี่มาเลี้ยงอำลาคล็อปหรือว่ามา มาอำลาเทนฮาก <laughs> คนในร้านก็ชอบกันนะฮะ ก็เลยมาฝากคนทางออนไลน์ด้วยเมื่อคืนเล่นมุกนี้คนทางร้านก็ชอบกันนะฮะ ก็ก็อยากจะบอกว่า กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ เพื่อนรักผู้น่ารำคาญนะครับ ก็ในฤดูกาลนี้นะครับ แฟนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบางคนเขาก็เคลมว่า เขา อ่าหยุด นะครับ หยุดการ คว้าสี่แชมป์ของลิเวอร์พูลอันนี้ก็จริงแต่ไม่หมด นะครับ แล้วก็คืออะไรดีตอนนี้เคลมหมด โอเค ยอมรับแพ้แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะสี่ประตูต่อสามนะฮะตกรอบแปดทีมสุดท้าย นะครับ อันนั้นเนี่ย ฝีมือเขานะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็กระชากลิเวอร์พูลลงมาจากตำแหน่งจ่าฝูง นะครับ ซึ่งบอกว่ามันก็เป็นเรื่องจริงนะฮะแต่ว่ามันยังไม่ใช่นัดสุดท้ายไง มันเหลืออีกหกนัดห้านัดตอนนั้นอ่ะหกเจ็ดนัดอ่ะมันก็ยังมีโอกาสคือหนูมองว่า นัดที่ลิเวอร์พูลมาหลุดจริงๆเนี่ยคือนัดที่แพ้คริสตัลพาเลซคาบ้าน อันนั้นน่ะน่าจะ พลาดการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบเต็มตีนเต็มข้อและ ในความรู้สึกหนูนะครับอย่างเป็นทางการถึงแม้ว่ามันจะมันจะยังไม่ไม่ขาดทางทฤษฎีแต่ว่าทางทางทางความรู้สึกหนูนะคนเดียวหนูคิดว่า แมตช์ที่แพ้คริสตัลพาเลซคาบ้านอ่ะมันมันคือพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการสำหรับตัวหนูเองนะนะครับ ก็ รวมถึงเชลซีที่เชลซีเขาดีแบบนี้เนี่ย เพราะว่า แฟนแมนยูเขาบอกว่าเป็นเพราะเขานะ ที่ยอมแพ้คุณน่ะ ในวันนั้นน่ะมายิงท้ายเกมหลังจากที่คุณชนะแมนยูมาคุณก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลย และยังไม่ตก อ่ะอันนี้เป็นความความดีความชอบของเด็กเด็กผีนะครับต้องยกความดีความชอบให้กับ เอ่อทีมปีศาจแดงเพราะว่าถ้าเชลซี ไม่ชนะไม่กลับมาชนะแมนยูท้ายเกมวันนั้นเนี่ย เชลซีวันนี้อาจจะยังไม่กลับมาก็ได้นะ นะฮะเพราะแฟนผีบางท่านเขาบอกอย่างนั้น <laughs> ก็ก็สนุกดีครับ หนูว่าเป็น เป็นฤดูกาลที่ ที่สนุกแล้วก็เมามันอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับ อยากอยากจะย้ำอยากจะเตือนอีกสักครั้งหนึ่งว่าตอนต้นฤดูกาลเนี่ยหลังจากที่ลิเวอร์พูลเปลี่ยนกองกลางไปหมดเลยนะครับหนูหนูมั่นใจครับไม่มีใครมาพูดหรอกว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลจะลุ้นสี่แชมป์ ไม่มี ถ้ามีนี่ปัญญาอ่อนแล้วบ้า เพราะเราถ้าต่างคน ต่างรู้กันดีในในในการดูฟุตบอลถ้าเราดูฟุตบอลจริงๆแล้วว่าลิเวอร์พูลยกเครื่องกองกลางทั้งหมด มันจะมาลุ้นสี่แชมป์ได้ไงปัญญาอ่อนแล้ว เล่นให้เข้ากันก่อนดีกว่า แต่ลิเวอร์พูลก็ทำให้เราเห็นว่าเออเฮ้ยเขา มีความสามารถที่จะ อยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์สี่แชมป์นะตอนนั้นนะครับแล้วก็เราก็จะได้ถูกโยนโยนมาว่าเอ้ยมึงลุ้นสี่แชมป์เต็มตัวลุ้นสี่แชมป์เต็มตัวก็ถูกโยนเข้ามาว่ามึงต้องลุ้นสี่แชมป์ ซึ่งหนูก็บอกแล้วว่าหนูไม่ได้หนูไม่ได้ลุ้นสี่หนูไม่รู้ตัวกันหนูไม่ได้ต้องการสี่แบบเฮ้ยมึงต้องได้สี่แชมป์หนูแค่อยากได้แชมป์พรีเมียร์ลีก นะครับแล้วก็ติด top four นะฮะได้สักแชมป์หนึ่งก็โอเคแล้ว สุดท้ายแชมป์พรีเมียร์ลีกไม่ได้ก็ได้เป็นคาราบาวครับนะครับ ก็ หนูอยากจะให้เด็กเด็กหงส์เนี่ยลอง ลองมองมองมองเด็กเด็กเด็กผีนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะหรือว่าพวกเหล่าบรรดาเรดเดวิลในฤดูกาลนี้ไว้ให้ดี ยอดทีมแห่งเกาะอังกฤษนะครับเขาแพ้บ้าง ชนะบ้าง ทีมไม่ได้สวยหรู ฟอร์มการเล่นอิเละเขขะ แล้วก็หน้าหน้าโมโหสำหรับแฟนบอล แต่พอจบฤดูกาล หนูชอบนะ หนูนับถือน้ำน้ำใจแฟนผีนะ คือเขายังยังมองมองน้ำที่เหลืออยู่อะ เด็กผีส่วนใหญ่เด็กผีหลายคนบอกเฮ้ยดีแล้วเล่นขนาดนี้ไม่ตกชั้นก็บุญแล้วได้ที่แปดได้ถือว่าโอเค happy เฮ้ยหนูว่าหนูหนูหนูอยากให้เด็กลิเวอร์พูลเนี่ยมองแบบมองแบบที่เด็กผีเขามองทีมเขาบ้างนะ เพราะโอเคเราต้องเริ่มทำใจนะครับเริ่มที่จะเรียนรู้ อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมัน หลังจากที่เจอเก้นคล็อปไปเราต้องยอมรับก่อนว่าเราจะต้องตั้งใครใหม่ นะครับมันไม่มีใครการันตีได้ครับว่าอาร์เนอร์สล็อตเข้ามา แล้วมันจะดีดีเปี้ยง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 เลยหรือ อาร์เนอร์สล็อตเข้ามาไม่จะแย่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 แล้วแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยเล่นบอลมันไม่มีใครการันตีได้นะครับ มันต้องลองดูว่าเออการ pre-season หรือว่าทิศทางของการคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยจะเป็นยังไงในในช่วง pre-season ต้องลองดูว่าสไตล์การทำบอล เขาอยู่ที่อ่าเฟียนูด เป็นอีกแบบนึง นะครับแล้วเขามาที่นี่นะฮะเป็นอีกแบบนึงหรือเปล่านะฮะเขาอยู่ที่ฮอลแลนด์น่ะหนูก็จำไม่ได้ว่าคุมทีมอะไร เดี๋ยวผิดแล้วก็โดนด่าอีก ก็ต้องดูว่า โค้ชนะครับจากลีกฮอลแลนด์นะครับต้องบอกว่าลีกรองๆไม่ใช่ห้าลีกใหญ่ยุโรปด้วย นะครับกับการมาคุมทีม ในลีกที่มีความเข้มข้น ลีกที่มีความแข็งแรงมากที่สุดในโลกลีกหนึ่งก็คือพรีเมียร์ลีก ผลงานเป็นยังไง นะครับ ก็เพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญเราก็มีตัวอย่างแล้วอย่างอีริกเทนฮากซึ่งหนูบอกเลยนะว่าตอนมาเนี่ยอีริกเทนฮากโปรไฟล์สูงกว่าอาร์เนอร์สล็อตนะต้องยอมรับก่อนนะ เทนฮากมาจากอาแจกนะอาแจกอัมสเตอร์ดัมทีมยอดทีม ยอดดาวรุ่ง ทีมที่แบบปั้นนักเตะขึ้นมาไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วแบบทำผลงานได้แบบสะเดา สุดตีนอะไรเงี้ยต้องยอมรับตรงๆก่อนว่าอาร์เนอร์สล็อตมากับ อีริกเทนฮากมาเนี่ย โปรไฟล์คนละอย่างนะ โปรไฟล์คนละอย่างความกดดันมันก็หนูว่ามันน่าจะต่างกันพอสมควรเนาะ สิ่งที่อยากให้ให้แฟนลิเวอร์พูลนะฮะทำใจไว้บ้างก็นั่นแหละนะฮะเหมือนแมนยูเนี่ยเห็นไหมฤดูกาลที่แล้วแรชฟอร์ดเป็นดาวซัลโวของทีม อ่ะ ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาฤดูกาลนี้ เขาพอใจในสิ่งในสิ่งที่เขามีอยู่ ส่วนใหญ่เด็กผีพอใจการจบที่แปด อันนี้ต้องยอมรับนับถือน้ำใจเขานะ ว่าเขา เขาแบบ ประเสริฐอะ ทีมแมนยู โคตรทีมแห่งเกาะอังกฤษทีมที่รวยที่สุดในโลกนะปัจจุบัน ทีมที่ใช้ใช้จ่าย ในในในลีกใหญ่เนี่ยอ่ะพูดว่าใช้จ่ายในเกาะอังกฤษเนี่ยใช้จ่ายเยอะที่สุด ห้าปีหลังจากสถิติไปดู แมนยูใช้จ่ายเยอะที่สุดแต่ ก็ก็มีความหวังเดียวนะครับนั่นคือถ้วย เอฟ เอ ครับอย่างที่อย่างที่แฟนแมนยูเขาบอกนะฮะ แต่แฟนแมนยูเขาก็ออกตัวแล้วล่ะว่าคือเขาไม่น่าได้หรอก นะครับ นะฮะก็ แต่หนูก็ขออำนวยพรให้ให้ได้นะแชมป์ เอฟ เอ ครับด้วยใจจริง หนูเคยบอกไว้ตั้งแต่ตั้งแต่วันที่แพ้ แพ้ สี่สาม แล้วว่าถ้าใครอยากให้ใครได้แชมป์ เอฟ เอ ครับก็อยากจะให้แมนยูได้เพราะว่าอย่างน้อยลิเวอร์พูลก็ขึ้นชื่อว่ากูแพ้แชมป์ นะครับ มาพูดถึงอ่า คลิปเมื่อวาน นะครับคลิปเมื่อวานมันก็จะมีคนเข้ามาเม้นสองครั้งสามครั้งคือเป็นอะไรมากไหมนะฮะ หนูหนูขอขอส่งท้ายนี้ดีกว่า นะครับ อ่ะก่อนที่จะไปพูดถึงถึงเรื่องนั้นนะครับเดี๋ยวเรื่องนั้นเนี่ยหนูขอแบบต่างหากนะฮะเมื่อวานเนี้ย อ่าอย่างที่หนูบอกว่าหนูเนี่ยทำเสื้อมานะครับแล้วก็เป็น นี่ฮะเป็นเสื้อลิเวอร์พูลมันจะออกวินเทจเลยนะถ้าเป็นสีดำจะเป็นแบบนี้ นะครับ นะฮะเดี๋ยวหนูจะลง ตัวนี้เมื่อคืนไปไปอ่าไปไปใส่ไปดื่มไปดิ้งนะฮะ ข้างหน้านี่คือ You Never Walk Alone นะครับข้างหลังนี่คือ เป็นเสื้อแบบ เป็นผ้าแบบวินเทจนะผ้าแบบผ้าแบบเหมือนเสื้อวงอ่ะเสื้อวงดนตรีอ่ะ นะครับแล้วสกินดีมาก นะครับ อยากจะบอกว่า เอ่อหนูทำมาจำนวนจำกัดนะครับเมื่อคืนหนูไปแจกที่ร้านแล้วหนูก็แจกพี่แจกแฟนๆลิเวอร์พูลอ่ะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจกอ่าตอนหนึ่งแสน subscribe จะแจกแฟนลิเวอร์พูลในเพจนะครับแต่ถ้าใครอยากได้นะครับถ้าใครอยากได้หนูมีต้องบอกก่อนมีจำนวนจำกัดนะไม่ได้ไม่ได้มีเยอะหนูทำมาเฉพาะแค่ส่งเจอร์เก้นคล็อป นะครับก็ นี่แหละ The Normal One นะครับ นะ แล้วก็ You will never walk alone นะครับอยากดูไหมเดี๋ยวใส่ให้ดู แต่มันมีคราบมันมีคราบน้ำคราบอะไรเดี๋ยวใส่ให้ดูแป๊บนึง นะแป๊บเดียวเดี๋ยวใส่ให้ดู <laughs> นี่ อ่ะ เห็นไหม คือผู้หญิงใส่จะ สำหรับคนที่ไม่ชอบโป๊อ่ะมันก็จะแบบเป็นเป็นคอแบบ คอกระชับหน่อยนะครับข้างหน้านี่คือ You will never walk alone นะครับเป็นเสื้อแบบ เป็นเป็นผ้า ไซส์หนูไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับแต่มันจะมีนะฮะหนูสตาร์ทมีสีขาวกับสีดำ นะครับสีขาวกับสีดำ ก็เดี๋ยวหนูจะ แอดไลน์ไว้ให้ นะครับลองเข้ามาดูในไลน์แอดแล้วกันนะครับใครสนใจก็เดี๋ยวหนูจะแอดไลน์ไว้ส่งส่งไลน์แอดไว้ตอนท้ายนะครับแล้วก็ขึ้น ขึ้นไซส์อะว่า M อกเท่าไหร่ L อกเท่าไหร่อะไรเงี้ยจะขึ้นให้นะครับก็ใครสนใจหนูบอกก่อนมีจำนวนจำกัดหนูไม่ได้ทำมาแบบทำมาขายขายขายไม่ หนูทำมาเฉพาะอำลาเจอร์เก้นคล็อป นะฮะเมื่อคืนก็แจกไปหลายตัวนะฮะแจก ทั้งพี่กุยแจกแฟนลิเวอร์พูลประมาณเกือบเกือบสิบตัวนะครับ ใครสนใจก็ตัวละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นผ้าดีคุณได้คุณได้เสื้อแล้วคุณจะรู้ว่าว่าเกรดมันดีแค่ไหนหรือว่าสกรีนดียังไงนะเดี๋ยวลองดูลองดูแล้วกันนะครับ คือหนูแค่ทำมาเพื่อ เป็นที่ระลึกให้เจอร์เก้นคล็อปนะฮะเมื่อคืน เมื่อคืนแจกไปก็เจ๊งแล้ว <laughs> เดี๋ยวคุณได้คุณได้เสื้อแล้วคุณจะรู้ว่าว่าเกรดผ้ามันมันมันดีแค่ไหนนะครับมีสีขาวแล้วก็สีดำ สีดำเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นผ้าแบบเขาเรียกอะไรวะวินเทจ นะครับเป็นเสื้อเหมือนเสื้อเสื้อวงอะนะฮะสามารถซักได้ใส่ได้หลายปีนะฮะสกรีนดีมาก อ่ะโอเคนะฮะท้ายนี้นะครับนะฮะเดี๋ยวหนูจะเอ่อ เขาเรียกอะไร แอดไลน์นะครับแล้วก็เบอร์เสื้ออะไรไว้ให้นะครับใครสนใจก็เข้าไปในไลน์แอดแล้วก็ สอบถามได้ นะครับเดี๋ยวหนูหนูแอดไลน์ไว้ให้ นะครับ คลิปสุดท้ายหนูอยากจะพูดถึงตรงนี้หนึ่งนะฮะถึงประเด็นของเจอร์เก้นคล็อปนะครับจะเอาไม่รวมกับคลิปคลิปนี้แล้วกันนะครับอ่ะโอเค มา จะพูดถึงเมื่อวานนี้จะพูดถึงคลิปเมื่อวานนี้นะครับ คือคลิปเมื่อวานเนี้ยหนูก็ลงเก่งก่อนเกมไปนะครับแล้วก็ท้ายคลิปเนี่ย หนูพูดถึงการอำลาของเจอร์เก้นคล็อป นะครับ แล้วเวลาหนูพูดเรื่องเนี้ย บางทีมันก็ไปสะกิดต่อมตัวเองแล้วก็มีหนูไปดูย้อนหลังแล้วล่ะมันก็มีน้ำตาคลอคลอ นะครับ หนูก็ไม่ทราบว่าว่าคนที่เข้ามาเม้นเนี่ยว่า โก๊ะเท่ากับแสดงโก๊ะเท่ากับแกล้ง คือคือ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะถ้าเป็นเมื่อก่อนเมื่อสิบกว่าปีก่อนตอนที่หนูยังเด็กๆหนู คือมีคนถามหนูแหละนะมีคนเคยพิมพ์มาถามเคยพิมพ์มาบอกว่าคล็อปเป็นพ่อมึงเหรอไปร้องไห้ขนาดนั้นนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนการที่เรายังไม่โตเรายังเด็กเราก็จะตอบว่า เข้าใจคล็อปไม่ใช่พ่อกูแต่กูไปร้องหัวพ่อมึงเหรอ คือถ้าเมื่อก่อนจะตอบแบบนี้ ถ้าเมื่อก่อนจะตอบแบบนี้แต่พอเราโตขึ้นเรามีวุฒิภาวะนะครับ เราก็พอที่จะแยกแยะออกนะครับ หนูไม่รู้ว่าแฟนทีมอะไรนะ นะครับอยากจะบอกกับคุณว่า อืมการเม้นบางสิ่งบางอย่าง มันแสดงถึงนิสัยลึกๆหรือที่คนไทยเรียกว่าสันดาน นะครับ แล้วก็เอ่อ หนู หนูสงสัยนะว่าคุณถูกเลี้ยงมายังไงคุณถึงต้องเอาความรู้สึกของความสูญเสียของคนอื่น นะครับเอาความรู้สึกของคนอื่นมาล้อเล่น มันไม่ดีหรอกครับ คุณอาจจะพิมพ์ด้วยสนุกมือวันนี้ แต่อีกห้าปีสิบปีถ้าลูกหลานคุณ เข้ามาแล้วมาเห็นว่าอุ๊ยทำไมคุณพ่อกู คุณพ่อหนูพิมพ์ส้นตีนอย่างนี้คะทำไมคุณปู่หนูเป็นคนสันดานเลวอย่างนี้คะ คือคือ ความสูญเสียนะฮะการจากไปหรือจากลา เราไม่ควรจะเอาความรู้สึกของคนอื่นมาบูลลี่ ไม่ควรว่าเอาความรู้สึกของคนอื่นมาพูดเล่นพูดล้อนะครับหนูจะแสดงหรือหนูจะแกล้ง อย่างที่บอก นะครับ มันมันสะท้อนบ่งบอกถึงตัวเองนะครับไม่ชอบไม่ต้องเข้ามาดูหนูเชื่อหนู นะครับ หนูก็รู้สึกว่าเออหนูอยากทำตรงนี้ให้มันแข็งแรงหนูเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับ นะครับหนูก็ก็ไม่อยากจะตอบโต้แบบสมัยก่อนที่แบบแรงมาก็แรงกลับแบบสันดานถ่อยสถุน ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะไรเงี้ยพูดได้หนูพูดได้หมดแหละพูดได้หมด หนูเกิดมาหนูไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองหนูไม่ได้เกิดมาบนแบบในตระกูลผู้รักมากดี สถุนถ่อย ชั่ว คนเราเคยผ่านมาหมดครับ แต่เลือกที่จะปฏิบัติว่าเราจะพูดแบบไหนเราจะพูดยังไงกับใครนะครับมันมันมัน การเม้นแบบนี้มันสะท้อนถึงตัวตนมันสะท้อนถึงปัญหาภายในใจของคุณนะครับ ยกตัวอย่างสมมติว่าวันหนึ่งคุณต้องจากลากับใครสักคนหนึ่งจะจากไปหรือจากตายไม่รู้สมมุตินะ หนูไม่ได้แช่งหนูไม่ได้อะไรแต่ว่าคุณสูญเสียคนในครอบครัว แล้วหนูก็บอกว่าพ่อมึงตายเหรอ ร้องไห้ทำไมอ่ะแสดงมะเนี่ย อกเขาอกเราอ่ะพี่ นะ คือถ้าคุณไม่เคยรักใครจริงๆนะครับและไม่เคยสูญเสียใครไปจากชีวิต มันจะจากไปหรือจากตายก็แล้วแต่แต่มันคือความรู้สึกของคนอื่นเราไม่ควรเอาความรู้สึกของคนอื่นมาบูลลี่หรือมาล้อเล่นนะครับ จะสูงต่ำดำเตี้ย คนเก็บขยะ คนกวาดถนน ความรู้สึกของเขาเราไม่ควรไปล้อเล่นกับความรู้สึกของเขา การสูญเสียของเขากับของเรามันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น นะครับ อย่าเม้นอะไรแบบ แบบโง่ๆอย่าเม้นอะไรแบบ แบบมันสะท้อนถึงสันดานตัวเอง นะครับ ไม่เม้นไม่มีใครว่าหรอก นะครับถ้าไม่ชอบ กราบแทบเท้าไม่ต้องเข้ามาดูหนูนะครับ หนูพยายามจะทำให้ให้ ตรงเนี้ย นะครับมันเป็นจุดศูนย์รวมของแฟนลิเวอร์พูล <coughs> อาจจะมีแฟนทีมอื่นนะครับแต่ในเมื่อเวลาหนูพูดอะไรแล้วที่มันเป็นความจริงใจ พูดด้วยหัวใจ นะครับมันก็คือการพูดด้วยหัวใจ โอเคพูดหยอกพูดแหย่พูดล้อพูดเล่นอะไรได้มันมีอยู่แล้ว ล้อมาก็ล้อไปล้อไปก็ล้อมาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่บางครั้งบางทีความรู้สึกของคนที่เขาสูญเสีย คนที่เขามีความรู้สึกจริงๆคุณไม่ควรจะเอาความรู้สึกแบบนี้ มาล้อเล่น นะครับ ถ้า ถ้าคิดจะทำ เลิกทำหรือถ้าสมมุติว่าไม่ชอบหนูไม่ต้องเข้ามาดู จริงๆ ถ้าไม่ชอบกันไม่ต้องเข้ามาดูไม่ต้องเข้ามาจองตามจองล้างจองผ่านว่าเฮ้ย แล้วเม้นแบบสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งอ่ะ มันดูมันดูว่า หนูว่าสงสารคุณจริงๆสงสารคุณสงสารว่าเออเฮ้ยคุณถูกเลี้ยงมาแบบแบบไหนหรอ พ่อแม่ให้กินข้าวบูดหรอหรือยังไง ทำไม เกิดมาแล้วมันสมองมันมีน้อยอ่ะ หนูไม่ได้บูลลี่นะแต่ว่าคุณคุณคุณกระทำแบบนี้คุณดูถูกกับความรู้สึกของคนอื่นก่อน นะครับ ไม่ว่าใคร นะฮะ เขาเกิดความสูญเสียในจิตในใจเราไม่ควรเอาความสูญเสียของเขามาล้อเล่นโดยเด็ดขาด นี่คือโลกยุคใหม่ โลกที่มันเปลี่ยนไป นะครับอย่าไป ยึดติดอยู่กับโลกเก่าๆอย่าไปยึดติดกับสันดานที่ต้องบูลลี่ความรู้สึกของคนอื่นหรือไปยึดติดว่าเฮ้ย กูเหยียบย่ำคนอื่นแล้วกูรู้สึกกูกูสบายใจ การคุณเหยียบคนอื่นแล้วทำให้ตัวเองดูเด่นขึ้น มันไม่ได้สูงขึ้นมาหรอกครับ นะครับ คนเราบอกว่าเท้าเป็นของต่ำ หนูก็มองว่าเท้าก็ไม่ใช่ของต่ำนะถ้ามันจะนำพาเราไปสู่จุดสูงสุดของชีวิต หัวก็ไม่ใช่ของสูง ถ้าคุณยังคิดอะไรต่ำๆเลิกซะ นะครับหยุดได้หยุดหรือถ้าสมมติว่ามันหยุดไม่ได้เลยก็ไม่ต้องเข้ามาดู ไม่ต้องเข้ามาเม้น นะเชื่อหนูนะฮะ คือคือหนูไม่มีแฟนบอลอย่างอย่างคุณสักคนสองคนหรือจากร้อยคนพันคนหนูเชื่อว่า ช่องหนูไม่ตายครับ เพราะฉะนั้นขอเถอะ หนูอยากสร้างสังคมที่แบบว่าเออเฮ้ยอะไรที่เป็นอารมณ์ล้อเล่นก็คือล้อเล่น อะไรที่มันคือจริงจังก็คือจริงจัง แต่นี่มึงเอาจริงเอาความรู้สึกจริงจังมาพูดแบบเฮ้ยโก๊ะตี๋เท่ากับแสดงแสดงไอ้สัตว์